มา น้องทายมารับจ้างอีกคือเก่าเมื่อนี่ เปิด ภาพมา กะ มายืนอยู่ เถียงนาน้อย กลางทงนาพี่น้องพร้อมกับ บรรยากาศลมหนาว เมื่อนี่ หนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อน บ่กี่มื้อ หนาวกลับมาอีกคือเก่า อ้าวก่อนอื่นก็กราบสวัสดีเด้อสู่หูสู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศ หรือต่างประเทศ กะยินดีเข้าสู่ช่อง ลุงลัยบ้านนาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง อากาศ ใกล้สิเที่ยง ว่าสิพาพี่พาน้องไปเบิง น้องทาย ที่ว่าเป็น ลูกกำพร้า มื้อนี้เพิ่นมารับจ้าง เหยียบขี้มันอยู่กลางทง เพิ่นสิปลูกเห็ด ก็เลยจ้างน้องทายมาเป็นผู้เหยียบ เอ็ดเป็นบล็อกเป็นก้อนนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นเตรียมจะปลูกเห็ด ให้น้องทาย เป็นผู้มาเหยียบให้ จ้างเพิ่น ไปไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย น้องทายมารับจ้างอีกคือเก่าเมื่อนี่ ลูกกำพร้า หากินเลี้ยงตัว เก่ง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 
ฮ้อน
อืม มารับจ้างรับบายเอาคือเก่าหั่นล่ะ เอาสวัสดีป้าลุงเพิ่นเนี่ย
ครับผม
อืม เป็นผู้ขยันอีหลีอีหลอ ขอแต่ให้มี งาน บ่เคยเกี่ยงบ่เคยหวั่นเนาะทาย
แม่น
ขอแต่มี เอาให้หมด โอ้มาเฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่นี่
บ่ มื้อเที่ยงนี่ล่ะ ฮ้อน แดด
เอา อย่าว่าฮ้อนมันหนาวดิเดี๋ยวนี้ โอ้สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ แม่นเบิดบ่นี่อันหลายๆนี่
แม่น
โอ้ คือสิสมาเก่งแท้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ปลูกเห็ดอีกคือเก่า รับจ้างเหยียบ บล็อก เหยียบบล็อกขี้มันเนาะ ปลูก โอ้ลมลมเมื่อนี้ก็ได้ นี่ เหยียบ ออกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้โอ้แดดคักแต่ว่า แดดเด่นเด้เด่นเด้ มื้อนี้ มื้อนี้ได้จักบาทมื้อนี้เพิ่นจ้างจักบาท
บ่จัก
บ่เฮ็ดไปซะก่อนติ
แม่น
ลงบ่ตรง บ่แม่นปลูก แต่ซ้ำนี่เด้อ หลายอยู่ได้เพิ่นปลูกนะ ทู กอง ขี้มัน เอา เหยียบผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว คู่คู่ละบอกบ่หรือสองคู่
คู่ละบอก
คู่ละบอกเอาไป เที่ยละ หก
หกคู่
โอ้ มันบ่อยากแห้งบ่ขี้มันนี่ พอดีบ่ เปียกหลายไปมันอยากเหยียบเป็นตมบ่
หนัก
<laughs> หนักหิวติ นี่ละ วิถีชีวิตหาเงิน ไป สิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่ง เห็ดซุมเพิ่นปลูกเรียบร้อย บ่เปิด นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกไปแล้ว นี่ เพิ่นได้กำไรเยอะแยะแล้ว พูดละ เห็ด แต่ว่าปลูกช่วงนี้บ่อยากถูกฤดูกาลปานใด ลมหนาวมาอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ผู้ปลูกเห็ดกระจมล่ะ นึกว่าสิฮ้อนเพิ่นว่ากลับมาหนาวอีก นี่ เพิ่นเหยียบมาแล้วส่วนหนึ่ง แปลงซุมนี้ยัง ยังบ่เหยียบ เฮ้ย บ่าวทายลูกกำพร้าเอาอยู่ผู้เดียวตักงุดตักไงอยู่พี่ โอ้ย สิแล้วตัวน้อยหลาย กินข้าวน้อย น้ำหนักบ่ดี เหยียบบ่อยากลง <laughs> แม่นอยู่อะ ไป รับจ้าง เหยียบ บล็อก เหยียบขี้มัน เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนให้เพิ่น หรือ หรือปลูก นำเพิ่นพร้อมบ่ทาย บ่ได้ปลูกเหยียบให้ซื่อบ่ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดเองมานี่ เหยียบแล้วเนี่ยก็คือแล้วเลย สิจัดการเองบัดว่านนั้นว่านเชื้อว่านนั่นปุ๋ยนำบ่ โอ้ อันนี้เฮา เฮามีหน้าที่เหยียบแบบนี้ให้ คืบเต้นหึ่มลงนี่มึง <laughs> โอ้ยคนโต น้อย เหยียบบ่อยากแน่นบ่ ให้น้ำหนักจัก เจ็ดสิบโลมาใส่เบิ่งเด้เนาะ ขึ้นสองขานี่ ทืบบาทเดียว แน่นคัก พุ่นน่ะ เอ้าบ่ได้ บ่ได้หดพื้นติเอาเลยบ่ แบบนี้ทุกแปลงบ่ ทุกเจ้าบ่ โอ้ ก็นึกว่ามันหดพื้นนั่น ขี้ดินพร้อม
ไปไปหาเบิ่งเห็ดเพิ่นดู เห็ดเพิ่นน่ะ
เดี๋ยว
ซุ่มเด่นน่ะ
อืม ขุดขุดขุดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย การปลูกเห็ด ผู้เข้าเจ้า มีทุนมีฮ้อนเข้าเจ้าก็จ้างคนมาเหยียบให้ เหยียบให้แล้วเพิ่นจังสิปลูกเอง เอาเฮามีหน้าที่รับจ้างทำไปครับ ขอแต่มีตังค์ โอ้ เพิ่นเอามาหมักได้จักมื้ออันกองนี่ขี้มันนี่
จัก
มันได้อยู่บ่ห้ามื้อ ประมาณนี่ล่ะเนาะ อืม กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังบ่กินเหยียบแล้วเพิ่นว่าจังสิไปกิน
แม่น
เอา มื้อเช้านี่เอาเรียบร้อยแล้ว
บ่มีลม
ไข่ดอกแดดบ่ฮ้อนปานใด คันแดดฮ้อนกว่านี้สิพอแห้ง อันนี้ พอสู้เบิดมื้อ โอ้ยมีคนมา อัน ซอยอีกจะคนใครอยู่ดีเนาะ ผู้ขุดหิ้วไปให้ผู้เหยียบเหยียบ อันนี้ไปเอ็ดผู้เดียว ชั่วสิได้ เนี่ยนี่ล่ะ รับจ้างรับบาย หาเงิน ดีอยู่มันนั้น ยังมีงานให้รับจ้างอยู่ดีก็อยู่เปล่าๆ เฮ็ดผู้เดียวคักแน่อีหลีที่พี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดมาจับมาบ่ายซอยเลยเดะนี่ เหยียบเบิดแล้วหกคู่นี่ก็มาขุดเอา ขุดแล้วก็เอาไปเหยียบ โอ้ย สัวสิ ได้ ได้ก้อน ละห้าสิบต่างมานี่ก็ จังสิไข่ดีเนาะทายเนาะ แม่นบ่ คันได้ก้อนละห้าสิบตังค์นี่สิคักอยู่ดิติ สองก้อนบาทเนาะ หรือถูกบ่ ถูกอยู่บ่ โอ้ มารวมแล้วนี่มันสิติด สิติดก้อนเท่าใดทายนี่ก้อนละบาทได้อยู่บ่ ฮะ
สิบห้าแปลง
แต่ก้อน
เฮ้ สิบห้าบอก สิบแปลง สามร้อย
สิบ
หารหาร
สิบ สิบแปลง
แม่
สามร้อย
แม่
แปลงหนึ่งนั่นสิบ สิบห้าก้อน
แม่
โอ้มามันสิติดก้อนเท่าใดเอามาหารเอา หัว คันก้อนละห้าสิบตังค์นี่มันก็ถูกแล้วสัตว์
คนละสองบาทห้าสิบ
ประมาณนี้วะยังบ่ได้ไล่เบิ่งคือว่าหั่นล่ะ เอ้าใครอยู่ใครอยู่ เหยียบลงไปก็ ถอดปั๊บออกมาก็ได้แล้วเด้นี่ อืม ถอดออกนี่ได้แล้วดินี่แม่นบ่นี่
อือฮึ
เป็นแล้วดิเป็นเงินแล้วดินี่แม่นบ่นี่
แม่น
<laughs> ผมหามันคือหาง่ายแท้ <laughs> แม่ เทลงไปแบบว่า โอ้ยแนวอันนั้นก็ได้ คือบ่ตีเป็นห่วงจบดีคือเอาอันสายอันนั้นวะ การปลูกเห็ดพี่น้อง เริ่มแรก เหยียบบล็อก ก้อนขี้มัน แต่ว่าวิธีการปลูก ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหลาย เจ้าแล้วล่ะ มื้อนี้มาเบิ่ง น้องทายเป็นคนเหยียบ บล็อก ให้ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วเนาะครับเนาะ เบิด ไปขุดใหม่ มาเบิ่ง แต่ละร่อง มันมีจักบอก จักก้อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าก้อน โอ้ สัวสิเหยียบ ให้เบิดนะมันบ่เบิดดอกเนาะ แต่ว่าเอาเต็มแปลงที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ก็พอแม่นบ่ มื้อแลงบ่เพิ่นปลูกนี่
มาเลย
บ่ได้มาเฮ็ดนำเพิ่นบ่บาดนี้ โอ้ สู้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  ขยันอีหลี น้องทายสุดแต่ อยู่ตัวคนเดียว บ่มีทุนมีฮอนสิมาลง ไปหารับจ้างรับบายเอา หากินแต่ละมื้อแต่ละวันไปตามนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป ปลูกเห็ดนี่กะนี่ก็อีกเป็นอีกเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งจม <laughs> อีกเจ้าหนึ่งน่ะจมว่าเห็ดบ่ออก เอามาเทละหก หกคู่ โอ้ต้องตั้งให้ตรงอีกพร้อมนี่แม่นบ่ ว้าว อันแนวอันเหยียบเนี่ยนะ เทบึบลงไป อืม ก็อยู่ประมาณนี้ละ การเหยียบ ขี้มัน ใส่บล็อกออกมาเป็นก้อน โอ้ต้องกะ ต้องกะอันให้ถืกพร้อมบ่นี่ ให้มันได้ทอมูเลยบ่
แม่นสิบห้าบอก
สิบห้าบล็อก พอบ่น้อ หรือพอดี
พอดี
กะถึกอยู่
เป๊ะ
มันสิไปไสบ่
สิไปไส
วิธี การที่ปลูกเริ่มแรกกะทำแบบนี้ล่ะพี่น้องอ้าว เหยียบเข้าไปผู้เหยียบ หาอยู่หากิน สำหรับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ น้องทายมาเหยียบ ขี้มันรับจ้าง เอา ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมช่องลุงลัยบ้านนา มาตลอด เอาสำหรับมื้อนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับผม